จ้าพี่น้อง มื้อนี้กะตื่นเช้ามาก็ไม่ได้ผีเลอ กันยังนอนอยู่โรงพยาบาลคือเก่าเนาะ กะมื้อนี้กะคือคุณหมอเพิ่นว่า แต่เพิ่นหมอใหญ่เพิ่นก็มีทันได้มาตรวจเนาะ กะคือเพิ่นว่าเมื่อวานนี้กะวันจันทร์คือละได้ออกกะเลย บรรยากาศตอนเช้าเนาะ ซ้ำได้มื้อก็เลยมาบรรยายสู่หมู่พวกพี่น้องฟังว่า ในการเจ็บการเป็นเนาะ ก็ได้มองพึ่งพาอาศัย ถ้าแม่นไม่ได้ลงมอกโรงพยาบาล โรงหมอเพิ่น ที่รัฐบาลเพิ่นจัดขึ้นมา เฮาก็ละทุกข์อยู่ ความเจ็บความเป็นมันก็ไม่ได้โตซอยเหลือเนาะ อันนี้ก็ได้แล่นเฮามา ก็คือยายเนาะ เพิ่นก็ถือว่ามีรอบคอบว่าเป็นอุบัติเหตุก็ว่าได้เนาะ ก็คือส่วนหนึ่งก็คือลูกก็ดูแลได้มีโทษทนถึงเนาะ เพราะกิจวัตรเฮาก็ยังมี ตื่นมาก็เฮาก็ยังไปเอ็ดไปทำ ความอยู่ความกินเฮาก็ยังได้ยังใสเนาะ กะเบาะเพิ่นก็ว่ามีเฮอเอ็ด มีเฮอเอ็ด เพิ่นก็ยังมีฟัง อันนี้ก็ได้เจ็บได้เป็นแล้วเฮาก็เอ็ดไปตามอัตภาพเนาะ ก็ได้เฮามาอยู่โรงบอกโรงพยาบาลก็ได้ 17 คืน เพิ่นได้รับส่งรักสมรักษาก็ดีขึ้นมา แล้วก็คือมื้อนี้คือละได้ออกบ่ ก็เบิ่งตามหมอมาสั่งเนาะ นี่ละอยู่โรงพยาบาลเนี่ย เลยเอาบรรยากาศทางโรงพยาบาลมาให้เบิ่งพี่น้องเนาะ ก็คือนี่ละ อยู่ห้องพิเศษอยู่ เพิ่นก็ได้ซีด แล้วก็ว่าจะมาบ่ก็มีแม่นว่าจะมาเนาะ แต่ความจำเป็น ก็คือได้มาแล้วก็รักสมรักษา นี่นะ มื้อนี้นะคือเราได้ออกมื้อ แต่คุณหมอใหญ่เพิ่นยังไม่ทันได้มาสั่ง ก็มาถ่ายภาพเพื่อเบิ่ง ยายก็ได้แห้งแล้ว
โยตีนเฮาอีกเลย
เบิ่งแด่ตีนก็ปังสร้างอยู่ คำว่าจะออกผัด ยังได้โยตีนเฮาเฮออยู่ โอ้ย คนป่วยกันกะหั้นเด้ ก็ว่าได้แห้งแล้ว คือละได้ออกเบิ่งแน่ คำแม่นอันนั้นก็ละได้โล ออกจากโรงพยาบาลได้ 17 คืน พอมอบโลเฮอแล้วพี่น้องเอ๋ย ข้าวโพดเนาะ ความเจ็บความเป็น นี่ ได้ประมาณอาทานเพิ่น คันแม่นบ่ได้ลงบอกโรงพยาบาลก็ปุ้ย คือละปะยะอยู่ จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละพี่น้อง ขอบคุณ สวัสดีค่ะ